อืม อืมจำถือเลย อืมจะเคยเห็น โอเคโอเคโอเค โอเคมาแล้ว อืม สวัสดีท่านผู้ชมเข้ามารับชมไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา อุ่นข้าวเย็นมื้อนี้ครับ ข้าวเย็นเหลือหลาย เอา ข้าวเยอะ โอ้ยวันเด็ก ข้าวเย็นใส่ ข้าวเย็นเหลือหลายมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวใหม่ เอาเหลือจากเมื่อวานนี้ มีงาน ก็เลยเหลือเยอะ มีงานเหลือเยอะ ข้าว ก็เลยมาใหม่ท่านผู้ชมกินข้าวเก่าเลยเลย มีปัญหาหยัง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ แต่ว่าเป็นมันเป็นข้าวเย็นนะ ต้อง เอาบี้ออก นี่ นี่ นี่หักออกเลยสิ มันเป็นชิ้นเล็กๆเพราะฉะนั้นเวลานึ่งแล้วมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะ นี่ทำพอดีคำ โอ้โดนเติบเลย มันกว่าจะเสร็จนะ เด็กลิฟวิ่ง หลายถุงเลย เยอะเยอะหลายถุง สวัสดีช่วง ตีห้า ตื่นเช้าเข้าครัวของช่องบุญมา Channel ไลฟ์สดวิถีชีวิตของคน ชนบท ตื่นเช้ามาเขาเฮ็ดกันหยังเฮ็ดแบบใดเฮ็ดหยังนะ บรรยากาศชีวิตของคนชนบท ข้าวแต่เช้าครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ข้าวเหนียวร้อน อือ ข้าวเหนียวเย็น เอามาอุ่นใหม่ร้อนๆ สวัสดีทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โอ้ มันบ่แล้วง่ายมันหลายถุงเติบ ตื่นแต่เช้าโพด นอนบ่หลับ ตีสี่ตีห้าก็ตื่น ตื่นขึ้นมาก็ต้มกาแฟกินแต่เช้า ข้างแล้วก็เอานำไปนำไปใส่กันก็ได้ เสียเวลาตอนหักแบ่งข้าวนี่ล่ะ เป็นเวลา เพิ่นว่าอันเสร็จ นึ่งข้าวเช้านี่ นึ่งข้าวเย็น ที่กินเหลือเมื่อวานนะมีแชตสดเข้ามาหนึ่ง หนึ่งท่าน คุณอะไรภาษามี มีแต่ภาษาอังกฤษ อ้อยต้อยเลยว่าซั่น ชื่อเพิ่นภาษาอังกฤษ มันต้องเอาตัวช่วยมาเบิ่งแล้ว เบิ่งตาเปล่านี่มันสิมันเป็นโตอยู่แต่ว่าหามันเป็นเงา อายุหลายแล้วก็ สายตาบ่ค่อยดีปานใด เดี๋ยวไปเอาตัวช่วยมาอ่านก่อนชื่อเพิ่น อ่านออกอากาศก่อน เดี๋ยว ขอกินกาแฟก่อน อืม กาแฟดำ ไม่ใส่น้ำตาลอีกแล้ว กินแบบนี้แหละผมบ่เคยกิน กาแฟที่อินวกอินวันนำคือเขาดอก ซื้อกาแฟ ดำดำมากอะ ใส่น้ำร้อนกินเลยนะ รสชาติกาแฟขมแต่มีประโยชน์ต่อร่างกาย บ่ได้กินหวานๆคือเขา บ่มักหวานปานใด ถ้าหวานก็กินขนมไปจั่งซั้น ป้องกันการเป็นโรคเบาหวานในร่างกายได้ มาแล้วไปเอาตัวช่วยก่อน เดี๋ยว นี่คือ ตัวช่วย ตัวช่วยที่ดี อืมเดี๋ยวอ่านก่อน อ่านแชทสดหนึ่งท่านที่แชทสดเข้ามาในรายการ อ่านชื่อเพิ่นออกอากาศก่อนเพิ่นทักทายมาอยู่ในเพิ่นว่าจั่งซี้เดี๋ยวเฮ็ดจั่งซี้ <laughs> โทรศัพท์คุณแอดอิหยัง ไอ เค เค ยู ซันกูเอ้ามันบ่แม่นคนไทยเดะเป็นคนต่างชาตินะสุกุพลัมสิเป็นคนทางอินโดทางมาเลไปจั่งซี้เพิ่นเป็นภาษาอังกฤษเพิ่นเบิ่งคืออยู่เบิ่งไกลแท้สวัสดีครับอืม Good นี่ก็เขาว่า Good morning เออเขาว่า Good morning เพิ่นบ่แม่นคนไทยเบิ่งแล้วสวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา Channel ตื่นเช้าเข้าครัววันนี้ตีห้ากว่าๆเวลาก็ประมาณนี้ก็ประมาณนั้นแหละตีห้าตอนนี้เพราะว่าผมตื่นมาก็ตีสี่ครึ่งมานั่งต้มน้ำร้อนกินกาแฟก็ก็เวลาก็ประมาณตีห้าทักทายแชทสดเข้ามาได้นะครับหนึ่งข้าวเหนียวเช้านี้เอาข้าวเย็นมาอุ่นที่เหลือจากเมื่อวานนี้ขนมกินกับกาแฟยามเช้ากาแฟดำเออเสียงไก่ขันยามเช้าฟังม่วนดีท่านผู้ชมเอ้ยบรรยากาศบ้านนอกบ้านนานั่นฟังเสียงไก่ขันตื่นเช้าขึ้นมาเป็นบรรยากาศที่อื้อฮือบอกอะไรพูดไม่บอกไม่ถูกตื่นเช้ามาฟังเสียงไก่ขันนึ่งข้าวแต่เช้าชีวิตของชนบทวิลเลจอืมกินแต่ตีห้าเลย <laughs> ตื่นมาก็กินโลด กินกาแฟแต่เช้า ดื่มกาแฟดำ เพื่อกระตุ้น ต่อมการทำงานของ ร่างกายของเรา เฮ็ดให้อยากทำงานบ่เฮ็ดให้อยาก ซึมเฮ็ดให้ฮึกเหิมขึ้นมาโลดกินกาแฟเข้าไป กระตุ้น ร่างกาย กระชุ่มกระชวยอยากทำงาน อุ่นเครื่องเขาว่า ปากกว้าง <laughs> ปากกว้างแล้วผู้ชม ก้อนบางแง่ให้งัดเข้าไปได้ เริ่มฮ้อนแล้วหม้อข้าว ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมกินร้อนๆเลย ข้าวเหนียวร้อนๆ กับอะไรดีล่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆกับไก่ย่างมันเหมาะกัน ไก่ซีพี ไก่บ้าน เอาละ เอาละอิ่มแล้ว อยู่สุขไป เดี๋ยวไปทำธุระอย่างอื่นก่อน ผมก็ จะขอจบ การไลฟ์สด ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไปทำธุระอย่างอื่นที่ ถือโทรศัพท์ไปนำบ่ได้ ถือไว้นำบ่ได้เดี๋ยวไปทำธุระอย่างอื่นก่อน ขอจบเรื่องการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านที่เข้ามารับชมของช่องบุญมา Channel ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะครับ โอเคครับสวัสดีครับ